กลับมาช่วงนี้นะครับดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันหน่อยนะครับปรากฏว่าหลังการประชุมครม.มันมีเรื่องหนึ่งที่มีการตั้งคณะกรรมการศึกษาการทำประชามติขึ้นมา แล้วก็มีคุณภูมิธรรมเป็นประธานเนี่ยนะครับมันก็มีเสียงเรียกร้องครับว่าเอ๊ะคณะทำงานในการศึกษาการแก้รัฐธรรมนูญอะไรต่างๆเนี่ยมันควรจะดึงจากหลายๆส่วนเข้ามาร่วมกันถกไหมเนี่ยนะครับปรากฏว่า
อืม
พอไปถามคุณภูมิธรรมซึ่งอยู่ในฐานะประธานกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติเนี่ยถึงเรื่องนี้ปรากฏว่าคุณภูมิธรรมให้ความเห็นแบบนี้ครับว่าการจะมีคณะกรรมการจำนวนมากเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำงานยากลำบาก
อ๋อ
ฉะนั้นประเมินเอาไว้บอกว่าถ้าจะมีเนี่ยขอไม่เกิน30คนพอ
อ๋อ
เริ่มต้นจากการดึงตัวแทนจากทุกพรรคมาให้ได้มากที่สุดทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลรวมทั้งกลุ่มวิชาชีพต่างๆมารวมด้วยแต่ต้องไม่เกิน30คนนะครับ นักข่าวก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วเดี๋ยวจะมีตัวแทนจากไอลอหรือว่าพรรคไทยภักดีหรือ แนวร่วมอื่นๆมาร่วมด้วยหรือไม่คุณบุญธรรมบอกว่าเดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนแล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่าที่สำคัญการเสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไปแล้วเนี่ยต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ผ่านความพอใจและความเข้าใจของทุกฝ่ายฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะไม่สุดโต่งจนเกินไปและเป็นรัฐธรรมนูญที่สามารถสร้างความเป็นประชาธิปไตยให้มากขึ้นได้ครับ
นักข่าวก็ถามแหละว่าภาคส่วนที่ไม่ได้เข้าจะทำยังไงเพราะกำหนดจำนวนไว้30คนคุณภูมิธรรมก็บอกว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะหลังจากนั้นเดี๋ยวจะไปรับฟังความเห็นอีกที
ครับ ครับ
คือตอนแรกรัฐบาลตั้งใจจะเปิดรับฟังทุกภาคส่วนคราวนี้พอตั้งคณะกรรมการศึกษาอยากให้ทำงานไวขอกำหนดแค่30คน พอ30คนไม่พอก็บอกว่าเดี๋ยวไปรับฟังความเห็นต่อมันก็เลยทำให้หลายคนมองว่าโอ้โหแล้วแบบนี้มันจะได้ความเห็นครบถ้วนตามที่ตั้งใจไหมในมุมของภาคประชาชนเมื่อสักครู่พูดถึงไอลอล่าสุดนะครับคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้อำนวยการบริหารโครงการไอลอให้สัมภาษณ์กับเรานะฮะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ไอลอและภาคประชาชนยังไม่ได้รับการติดต่อเข้ามาให้เข้าร่วมคณะกรรมการศึกษาแก้รัฐธรรมนูญทำได้เพียงแค่ติดตามข่าวสารขณะที่การเสนอคำถามประชามติในการแก้รัฐธรรมนูญนั้น ขณะนี้ไม่ได้เร่งรีบหากไม่ทำเนี่ยไม่เป็นไรนะแต่หากจะทำขอให้ทำให้ดีเพราะกังวลว่าการตั้งคำถามประชามติถ้ารีบไปเดี๋ยวมันไปล็อกและเป็นปัญหาในอนาคต ยังมองด้วยว่าจริงๆคณะกรรมการศึกษาไม่จำเป็นเลยนะคุณยิ่งชีพบอกว่าตั้งแต่ปี 62 แล้วก็มีการตั้งกรรมาธิการศึกษาเพื่อแก้รัฐธรรมนูญต่อมาปี 63 เขาเสนอแก้รัฐธรรมนูญกันก็มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาในวาระที่2อีกดังนั้นมันศึกษามาหลายรอบแล้วไม่จำเป็นต้องศึกษาอะไรใหม่ ขณะเดียวกันที่ผ่านมาก็พบเพียงแค่ว่ามีความเห็นไม่ตรงกันซึ่งต้องไปคุยกันในชั้นแก้ไขภาคประชาชนก็เลยมองว่าจริงๆไม่ต้องศึกษาก็ได้
นี่ก็เป็นความคิดเห็นนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยที่ถือว่าเป็นแกนนำในเรื่องนี้ทั้งหาเสียงด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ประเด็นที่เคยพูดไว้ว่าจะดำเนินการหลังจากประชุมครม.นัดแรกด้วยซ้ำแต่พอประชุมครม.กันนัดแรกวันนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าอ้าวศึกษาตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อที่จะศึกษาว่าจะทำประชามติหรือไม่อย่างไร
ครับ
มันก็เลยเกิดคำถามใช่ไหมฮะว่ามันจะยื้อเวลาหรือเปล่า
คือตอนแรกบอกจะทำทันที หลังจากนั้นมา2ปีจนล่าสุดคุณภูมิธรรมบอก4ปี เขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกเหนือจากการมันเป็นการดึงเกมเพื่อยื้อเวลาเกินไปหรือไม่สิ่งนี้เองถ้าเราไปดูตามประวัติศาสตร์นะฮะเราพบว่าถ้าตั้งใจจะแก้จริงๆ2ปีเศษก็ทำเสร็จนะฮะลองไปดูกันหน่อยนะครับก็คือการที่จะตั้งคณะกรรมการศึกษาการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีประเด็นตรงนี้ด้วยก็คือสมมุติตั้งไว้30คน เผลอๆถ้ามีคนขอถอนตัวไปสัก 4-5 รายชื่อทั้งบังเอิญหรือว่าจงใจก็ตามมันก็จะต้องเสียเวลาสรรหาเพิ่มเติมไปอีกนะกว่าจะประชุมก็คงล่วงเวลาเข้าใกล้ๆจะปีใหม่ กว่าจะศึกษาจบกว่าจะได้คำถามประชามติอาจจะต้องส่งให้กฤษฎีกาตรวจสอบความถูกต้องดูแล้วมันก็จะไปกันใหญ่ถ้าเรากลับไปทบทวนความจำครับรัฐธรรมนูญปี 2540 ที่คุณภูมิธรรมจะใช้เป็นตัวอย่างนี่แหละพรรคเพื่อไทยท่องคาถาเอาไว้บอกเป็นฉบับประชาชนดีที่สุดตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญมายุคนั้นแก้ไขรัฐบาลบรรหารศิลปะอาชานะครับพอชนะเลือกตั้งมาก็ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองมีศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสีเป็นประธานจากนั้นศึกษาแนวทางปฏิรูปสรุปว่าต้องทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เป็นของประชาชนเลยผ่านโมเดลการตั้งสสรที่มาจากการเลือกตั้งตอนนั้นสสรมี99คน พอตั้งสสรแล้วครับคุณอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภาก็เป็นประธานสสรด้วยไปตั้งกรรมาธิการยกร่างขึ้นมา คุณอนันต์ปัญญารชุนอดีตนายกเป็นประธาน ยกร่างตอนนั้นเขาใช้เวลา240วันนะฮะเกือบปี และไปรับฟังความเห็นทั่วประเทศก่อนจะส่งร่างฉบับสมบูรณ์กลับมากรอบเวลาครับนับตั้งแต่ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองจนถึงคลอดรัฐธรรมนูญปี 40 ใช้เวลาแค่2ปีเศษๆเท่านั้นเองนี่เป็นประวัติศาสตร์การเมืองร่วมสมัยที่ใครก็จำได้แล้วทำไมพรรคเพื่อไทยถึงบอกว่าต้องใช้4ปี
ทีนี้สิ่งที่เพื่อไทยกำลังดำเนินการณขนาดนี้ครับเหมือนมองกันว่าเอ๊ะพยายามต่อเวลาให้เริ่มกระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่จริงๆในห้วงเข้าปีที่2ของรัฐบาลเพื่อให้กระบวนการทั้งหมดรวมถึงการจัดทำกฎหมายลูก 4-10 ฉบับเนี่ยจบภายใน3ปีบวกกับช่วงเวลาดึงเกมอีก1ปีอ้าว4ปีพอดีเลยครับมันก็จะเท่ากับอายุรัฐบาลพอดิบพอดี
ครับ
พอเข้าสู่ปีที่2ที่คาดว่ารัฐบาลจะเริ่ม เนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มมีปัญหาต่างๆรุมเข้ามาก็จะใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยแหละนะครับที่บอกว่าจะแก้ในการเบี่ยงกระแสเบนประเด็นเพื่อต่ออายุรัฐบาลไปเรื่อยๆมันก็ไปสอดคล้องวิเคราะห์กันว่าคล้ายๆกับช่วงครึ่งหลังของรัฐบาลคสช.หรือเปล่า แล้วก็เนื้อหาในรัฐธรรมนูญใหม่โดยเฉพาะกติกาการเลือกตั้งต้องเป็นประโยชน์กับทางเพื่อไทยแล้วก็พรรคการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมเพื่อที่จะสกัดก้าวไกลหรือไม่ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือภารกิจที่มองกันว่าเป็นภารกิจที่แท้จริงในการจัดทำรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งก็มีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดกระแสตีกลับเป็นการต่อต้านรัฐบาลหรือว่าไปลดทอนความนิยมของรัฐบาลได้เหมือนกันนะครับ
ปิดท้ายแล้วกันเมื่อวานนักข่าวไปเจออาจารย์วิษณุนะครับหลังจากที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อนานหลายวันหลายเดือนเลยด้วยซ้ำ
ครับ
อาจารย์วิษณุก็บอกประเด็นหนึ่งคือตอนแรกคุณภูมิธรรมมีกระแสว่าอยากจะไปเทียบเชิญอาจารย์วิษณุมาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการศึกษาล่าสุดชัดเจน อาจารย์วิษณุบอกขอไม่เข้าร่วมนะ
ไม่ครับ <laughs> บอกว่าจะเลี้ยงหลานแล้วใช่ไหม
ไม่อยากเป็นคนบุคคลสาธารณะอีกครั้งทุกวันนี้สบายอกสบายใจอยู่แล้วแต่ถามว่าถ้าจะขอคำแนะนำเป็นบางครั้งบางคราว อาจารย์วิษณุบอกด้วยความยินดี